วันนี้เสนอตอน ฝึกตั้งคำถามง่ายๆ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อโฆษณาเกินจริง โฆษณาที่โอ้อวดเกินจริง มักใช้คำพูดที่น่าสนใจ เช่น ได้ผลทันที หรือดีที่สุดในโลก เพื่อดึงดูดความสนใจ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาจเชื่อคำอ้างเหล่านี้ โดยไม่ได้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน การฝึกตั้งคำถามกับข้อมูลที่ได้รับจากโฆษณา จึงเป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย ฝึกตั้งคำถามง่ายๆว่า ทำไมสินค้านี้ถึงอ้างว่าได้ผลดีขนาดนี้ หากโฆษณาอวดสรรพคุณเกินจริง เช่น รักษาโรคได้ทุกชนิด ให้ตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดถึงได้ผลดีเช่นนี้ และดูว่ามีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ หรือผลการทดลองที่ยืนยันหรือไม่ ใครเป็นคนพูดและมีหลักฐานอะไรสนับสนุน ตรวจสอบว่าแหล่งข้อมูลที่โฆษณาอ้างถึงมาจากบุคคลหรือองค์กรที่เชื่อถือได้หรือไม่ สินค้าที่น่าเชื่อถือควรมีการรับรองจากหน่วยงานที่เป็นกลาง เช่น อย หรือผลวิจัยที่ชัดเจน ถ้ามันดีจริง ทำไมราคาถึงถูกกว่าปกติ โฆษณาที่บอกว่าดีและถูกที่สุด อาจมีจุดประสงค์เพื่อเร่งให้คุณซื้อ ลองค้นหาข้อมูลเปรียบเทียบจากหลายแหล่ง เพื่อดูว่าสินค้านั้นคุ้มค่าจริงหรือไม่ ที่สำคัญใช้กฎ สาม ไม่ คือ ไม่รีบเชื่อ ไม่รีบซื้อ ไม่แชร์ต่อ การหยุดคิดก่อนดำเนินการจะช่วยลดโอกาสตกเป็นเหยื่อโฆษณาได้ เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับโฆษณาทุกครั้ง คุณจะเรียนรู้วิธีสังเกตจุดที่ไม่สมเหตุสมผล และสามารถระบุโฆษณาที่ไม่น่าเชื่อถือได้ง่ายขึ้น การฝึกตั้งคำถามไม่เพียงช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อของได้ดีขึ้น แต่ยังสร้างพฤติกรรมใหม่ที่ช่วยป้องกันคุณจากการเสียเงินโดยไม่จำเป็น จำไว้ว่าทุกโฆษณามีจุดประสงค์ให้คุณเชื่อและซื้อ แต่การตั้งคำถามคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยคุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเชียงใหม่ สมาคมสื่อจามเทวีลำพูน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์